ดังนั้นการจะบอกว่าใครเป็นคนมากๆประพฤติย่อหย่อน อันนั้นเราเอาเกณฑ์อะไร ในธรรมวินัยนี้เราเอาเกณฑ์ของพระศาสดา ซึ่งเกณฑ์ของพระองค์เนี่ยจะเป็นมาตรฐานที่จะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นทางสายกลาง ไม่เข้าไปหาสุดโต่งของอัตตกิลมถานุโยโคหรือกามสุขัลลิกานุโยโคดังนั้นในการประกาศธรรมจักรของพระองค์เนี่ยพระองค์จึงประกาศส่วนสุดทั้งสองที่บรรพชิตไม่ควรเข้าไปข้องแวะเพื่อให้ปัญจวัคคีย์เนี่ยสลัดออกซึ่งทิฏฐิของตนเองเนี่ยออกมาได้ก็เลยแสดงเรื่องของกามสุขัลลิกานุโยโคกับอัตตกิลมถานุโยโคการพัวพันอยู่ในความสุขในกามและการทรมานตนให้ลำบากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระองค์บอกว่าไม่อาจทำให้บรรลุคุณวิเศษได้และพระองค์ก็ให้มาเดินทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทานั่นคือตัวอริยมรรคมีองค์8นั่นเองเป็นหนทางสายกลาง ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องสัมมาสังกัปปะความคิดที่ถูกต้องสัมมาวาจาการพูดจาที่ถูกต้องสัมมากัมมันตะการงานที่ถูกต้อง สัมมาอาชีวะอาชีพที่ถูกต้องสัมมาวายามะความเพียรที่ถูกต้องสัมมาสติการมีสติที่ถูกต้องและสัมมาสมาธิการมีสมาธิที่ถูกต้องข้อประพฤติกายวาจาใจใน8ข้อนี้จะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นหนทางสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองดังนั้นการที่เราจะมองใครว่า เคร่งครัดหรือย่อหย่อนเราต้องใช้ตัว มรรคมีองค์8เป็นเครื่องวัดเป็นเครื่องชี้ข้อวัดปฏิบัติทุกอย่างเหมือนกันข้อวัดปฏิบัติถ้าเกินที่พระเจ้าทรงบัญญัติก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นทางสายกลางอาจจะมองดูดีเหมือนกับพระเทวทัตที่เสนอสิ่งที่ปุถุชนทั้งหลายเนี่ยมองดูว่าดีว่าเคร่งครัดเช่นการอยู่ป่าตลอดชีวิตเข้าบ้านเรือนมีโทษการที่ไม่ฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิตฉันปลาและเนื้อมีโทษให้อยู่โคนไม้ตลอดชีวิตเข้าสู่ที่มุงบังมีโทษให้ใช้ผ้าบางสกุลเนี่ย ตลอดเลยรับข้าบดีจีวรไม่ได้ซึ่ง สิ่งต่างๆที่พระเทวทัตขอเนี่ยมันเข้าไปสู่สุดโต่งถึงทับจับฉวยด้วยทิฏฐิเป็นไปเพื่อความอยากนะยังไม่เป็นการไถ่ถอนยังไม่ทำให้สิ้นอาสวะได้ยังมีความมีมานะถือตัวอยู่พระศาสดาก็เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่หนทางก็ปฏิเสธทรงบัญญัติทางสายกลางขึ้นมาว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยพระองค์ให้อยู่โคนไม้ตลอด8เดือนเท่านั้นในการฝนเนี่ยให้เข้าสู่ที่มุงบังไม่จำเป็นจะต้องอยู่โคนไม้ตลอดชีวิตแล้วเข้าสู่ที่มุงบังกลายเป็นมีโทษหรือการฉันปลาและเนื้อพระผู้มีพระภาคก็ทรงอนุญาตเนื้อที่บริสุทธิ์โดย3ส่วน